สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงสต็อกโฮล์มนะฮะ ประเทศสวีเดน แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยไปมาเที่ยวนะครับ นี่เป็นวันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวคืนนี้จะบินกลับไทยแล้วนะครับ แต่ว่าผมไปเที่ยวมา สี่ ประเทศนะครับ ประเทศแรกก็คือเดนมาร์กนะฮะ แล้วก็ไปต่อที่นอร์เวย์ แล้วก็ไปที่ฟินแลนด์นะฮะ แล้วก็มาที่สวีเดนนะครับ สี่ ประเทศแล้วก็จะกลับละ ทีนี้ก่อนกลับเนี่ยผมก็ต้องฝากข้อคิดซะหน่อย เพราะว่าตรงนี้มันสวยงามมาก เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ที่ผมนั่งอยู่นะฮะ จะเห็นผู้คนนะครับด้านหลังเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่ผมนั่งชิลอยู่ตรงดงนะครับของร้านอาหารร้านกาแฟนะฮะ แล้วก็เป็นจัตุรัสนะครับที่อยู่ตรง กลางเมืองนะฮะ แล้วก็มีความสวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งมัวแต่ดูผู้คนนะฮะ ฟังผมพูดก่อน <laughs> นะครับ คือข้อคิดที่อยากจะฝากไว้นะครับ เป็นการที่ตัวเราเองเนี่ยกลัวคนอื่นจะมาตัดสินเรานะครับ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะตอบคำถามว่าจะลดความกลัว สายตาคนอื่น หรือกลัวคนอื่นตัดสินเรา หรือคิดแทนคนอื่นมากไปเนี่ย จะลดได้ยังไงเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ หลายคนเนี่ยมีความกลัวตรงนี้เยอะมาก แล้วก็มันจะมีเคล็ดลับอะครับ อย่าถ้าไม่อยากที่จะให้คนอื่นตัดสิน ก็อย่าคิดมากบ้างละนะครับ ฝึกสมาธิบ้างละนะครับ ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันบ้างละ หรือว่าจงย้ำกับตัวเองว่าคนอื่นเขาก็คิดถึงเรื่องเขาอยู่ เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องเราหรอกอะไรแบบนี้นะครับ แต่เคล็ดลับเหล่านี้ผมลองใช้มาแล้ว ปรากฏว่าไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ผมใช้เคล็ดลับที่ผมกำลังจะบอกคุณเนี่ยถึงเริ่มได้ผล แล้วก็เห็นว่าชีวิตตัวเองเนี่ยกลัวการตัดสินและกลัวสายตานะครับ ของคนอื่นเนี่ย ที่มองชีวิตเราเนี่ยน้อยลงมากเลย เคล็ดลับคือ ถ้าอยากกลัวคนอื่นตัดสินเราน้อยลง ให้เราเริ่มจากการตัดสินคนอื่น ให้น้อยลงก่อนนะครับ อันนี้เป็นทีเด็ดมากๆเลยนะฮะ จำไว้นะว่ามันสมองเราเนี่ยครับมันจะใช้ circuit หรือว่าเส้นประสาทนะครับในส่วนที่คล้ายกันมาก เวลาที่เราเนี่ยคิดว่าคนอื่นจะตัดสินเรายังไง กับเวลาที่เรากำลังคิดตัดสินคนอื่น อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดผมมองอ่ะมองสมมติเนี่ยเด็กหนุ่มคนนี้ด้านหลังเนี่ยนะฮะ แล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยโอ้ยเขาเล่นสเก็ตบอร์ดกำลังสูบบุหรี่อยู่ เป็นคนยังไงถึงได้มาสูบบุหรี่ตรงนี้ พ่อแม่ ทอดทิ้งเหรอทำไมไม่ดูแลสุขภาพตัวเองสงสัยจะเป็นเด็กใจแตกแน่เลย ทำไมไม่รู้จักไปสูบในที่ที่มันเป็นที่ลับกว่านี้นะครับ น่าจะรักษาสวนสาธารณะนี้ให้กลิ่นมันให้ให้ให้ไม่มีกลิ่นที่นะครับเหม็นบุหรี่อะไรเงี้ยนะครับพอผมตัดสินเขามากๆ รู้ไหมครับว่ามันจะเริ่มสร้างนะครับความเคยชินของเส้นประสาทนะครับ เส้นประสาทในส่วนที่คิดถึงเรื่องคนอื่นเนี่ยมันจะเริ่มฟอร์ม มันจะเริ่มแข็งแกร่ง มันจะเริ่มเชื่อมต่อกัน แล้วอันนี้ฟังดีๆนะฮะคราวนี้พอถึงตาเราบ้างนะครับ ที่เวลาเรากำลังจะทำอะไรบางอย่าง หรือว่าเรากำลังเดินเดินอยู่เงี้ยฮะหรือว่านั่งนั่งอยู่เงี้ยเราจะคิดว่าคนอื่นจะมาตัดสินเรายังไงเนี่ยเยอะมากเหมือนกันนะครับผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับในการมาทริปนี้เนี่ยผมทริปนี้เนี่ยสิบ สิบกว่าวันเกือบสองอาทิตย์นะครับนานมาก ผมสังเกตอยู่อย่างว่าคนที่คิดนินทาคนอื่นบ่อยๆ ตัดสินคนอื่นบ่อยๆ คิดถึงคนอื่นบ่อยๆคนเหล่านี้ก็ถึงตาของตัวเองมักจะห่วงเรื่องตัวเองบ่อยเหมือนกันว่าโอ้ยเขาจะมองเรายังไงเนี่ยเขาต้องว่าเราแน่เลย เขาต้องด่าเราแน่เลย แย่แน่เลยที่เราทำแบบนี้นะครับแล้วก็คอยมองว่าคนอื่นจะมองเรายังไง เพราะเขาเคยชินกับการทำแบบนั้นกับคนอื่น เขาจึงนึกว่าคนอื่นก็ทำแบบนั้นกับเขาแล้วก็คนทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับพอเข้าใจนะเอาใหม่นะฮะอันนี้ผมขอสรุปไว้นี่สำคัญมากนะเพราะเขาทำอย่างนั้นกับคนอื่นตัดสินคนอื่นบ่อยๆเขาจึงนึกนึกว่าคนอื่นก็คอยตัดสินเขาอยู่บ่อยๆเช่นกันนะครับมันจะมีเรื่องราวของเส้นประสาทกระจกเงาซึ่งผมพูดถึงบ่อยๆนะฮะมันชื่อว่า mirror neurons นะครับมันเป็นเส้นประสาทในสมองของเราเนี่ยที่ใช้คิดถึงเรื่องของคนอื่นเลียนแบบคนอื่นนะครับ เส้นประสาทเนี่ยมันจะทำงานมากขึ้นถ้าเรามัวแต่ไปนะครับห่วงพะวงแต่เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเราแล้วพอถึงตาเรามันก็จะแย่เราเราเองเนี่ยก็จะอ่าแย่นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปคือถ้านะครับอยากให้ตัวเอง กังวลถึงสายตาประชาชีนะครับสายตาประชาชนน้อยลง กลัวการตัดสินของคนอื่นน้อยลงคิดแทนคนอื่นน้อยลงนะครับเราก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสรภาพ มีความสุขมากขึ้นไม่ห่วงพะวงถึง คำติฉินนินทาของคนอื่นมากขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวก่อนคำติฉินนินทาคำวิจารณ์ที่ดีๆก็มีนะฮะจำไว้ผมอยากจะฝากตรงนี้ไว้ก่อนว่าการวิจารณ์คำวิจารณ์เนี่ยมันมีนะครับแบบที่ดึงเรากับดันเราอันไหนที่ดึงเราทำให้เราไม่เจริญเติบโตเนี่ยอย่าไปฟังมันอย่าไปสนใจมันแต่อันไหนที่ช่วยดันเราให้ไปสู่ที่สูงให้เจริญก้าวหน้าเนี่ยอันนั้นก็ควรฟังแล้วก็ควรที่จะดูนะครับ ไม่งั้นมนุษย์เราก็คนเรานะฮะก็ไม่เจริญถ้าเกิดเราไม่สนใจเลยว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรานะครับเพราะฉะนั้นจงหาสมดุลให้เจอถ้าอยากจะกลัวการตัดสินคนอื่นน้อยลงการตัดสินของคนอื่นน้อยลงตัวเองต้องตัดสินคนอื่นให้น้อยลงเสียก่อนแล้วเส้นประสาทในส่วนนั้นมันก็จะทำงานน้อยลงทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสงบมากขึ้นและกล้าหาญมากขึ้นครับเอาละเดี๋ยวผมจะนั่งชิลต่อตรงนี้โดยที่ไม่กลัวคนตัดสินแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมอัดวิดีโออยู่ท่ามกลางตรงนี้นะฮะก็มีคนนะฮะหันมามองบ้างเพราะว่าผมพูดต้องเสียงดังอยากให้ทุกคนได้ยินผมไงแต่ว่าด้วยการที่ฝึกมานานก็เลยไม่ได้กลัวนะครับว่าใครจะมาตัดสินอะไรผมผมมีสิทธิ์ที่จะนั่งพูดตรงนี้ผมก็จะพูดไปแล้วอยากให้คุณได้รับประโยชน์แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะครับชีวิตที่เจริญก้าวหน้าต้องเป็นชีวิตที่ดำเนินด้วยหัวใจที่กล้าหาญและไม่อายในสิ่งที่ไม่ทำร้ายคนอื่นเท่านั้นนะครับ